โอ้ขนของกันเยอะแยะเลยมาดามโยจะไปไหนเนี่ยฮะมาดามโย
ตกปูวันนี้ไปตกปู
ตกปูไปทะเลไปตกปู วิปิดเบาๆมาดามโย เราจะไปตกปูกัน มาดามโย ชุดไปตกปูเหรอ เราขับรถจากเมืองแอดิเลดระหว่างทางเราจะแวะเที่ยว winery อีกหนึ่งแห่ง เพื่อจะหาไวน์ขาวมาแก้มปูเราจะไปตกปู แล้วเราก็จะมีไวน์ขาวมาดื่มคู่กับปูนึ่ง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 มันจะได้ปูไหมคุณโย <laughs>
ตามแบบ
เราเดินทางไป ทะเลจะถึงที่ตกปูก็ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆเราอยู่บนเขาโอ้วิวสวย วิวสวย
อยู่ศาล
เฮ้ยมีจักรยานด้วยคุณโยเขาปั่นจักรยาน เหนื่อยไหมพี่ปั่นจักรยานเราอ่าต้องแวะหาเหยื่อกันเหยื่อของการตกปูก็คือหัวปลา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  หาร้านขายหัวปลา โอ้มีเบ็ดขายด้วยมีทุกอย่างเลย ขายเยอะแยะอุปกรณ์การตกปลา อุปกรณ์การตกปลา เหยื่อเพียบอันนี้คือเหยื่อตกปลาเหยื่อสดๆ
Let, let me ask.
อุปกรณ์การตกปลาตกปูเพียบเลย ร้านนี้ครบเซตมาที่เดียวจบ ปั่นคนเดียวไม่เหงาเหรอพี่
ใจว่า
เจอซุปเปอร์คาร์สวยมาก
ไม่มันต้องเก็บเศษดวงดาว
แดดแรงมาก ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง คุณโยวิวสวยดูหน่อย
เขาเริ่มจะนอน มือซ้ายมือขวา
มีแต่ความแห้งแล้งแดดร้อนสุดๆแต่รถบอกว่ายี่สิบแปดองศา
นี่ชื่อเสียง
อันนี้มีชื่อเสียงใช่ไหมมี
ไทเลอร์
อ่ะเจอไร่องุ่น เดี๋ยวเราต้องแวะชิมไวน์ก่อน ไร่องุ่นยายเลอเออยายเลอเป็นผู้หญิงแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่างนี้ไหม
เราไปชิมไวน์ไร่องุ่นของยายเลอน่าจะเป็นผู้หญิงเนาะ
เออ
ไทเลอร์ Winery เราคงได้ชิมไวน์และกินกันอีกแล้ว หาไวน์ขาวไปกินกับปู ไร่องุ่นของเขา ว้าว วิวสวย คุณโยวิวสวยไร่องุ่น
วิวสาร
ถึงแล้วไร่องุ่นเอ้ยไม่ใช่ไร่องุ่นทั้งไร่องุ่นและโรงงานไวน์
นี่
ไทเลอร์ ขอเชิญชิม ไวน์ใน ยาโรส มีเด็กด้วยนะในทีมเราอะ
นี่
ไปเข้าไป มาดามโยเป็นไง สวยอะไรสวย เออ
ทำกำแพงอย่างกับกำแพงเมืองจีนนะ
เหรอมันเหมือนกับแพงเมืองจีนเลยมาริโอไม่ใช่เหรอ นี่เขาปลูกโชว์ด้วยไร่องุ่น องุ่นทำไวน์เออปลูกโชว์มีหินด้วย กลับกลับกลับได้ไวน์มาสองขวด Chardonnay กับ Sauvignon Blanc เราจะเข้าป่าไปตามล่าหาโรงงานไวน์ในป่า อันมีนามว่า Seven Hill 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 ซึ่งอยู่ในป่าจริงๆ โรงงานไวน์ที่มีชื่อเสียง โรงงานไวน์ที่เก่าแก่ในเขตนี้ตรง
งานอยู่ข้างหน้านะ
ตรงนี้ก็ สิ่งสิ่งปลูกสร้างโอ้ฝั่งนี้เป็นไร่องุ่น ฝั่งนี้ โรงงานไวน์มี cellar door เดี๋ยวเราเข้าไปชิมไวน์ ทาง one way นะจ๊ะ ห้ามย้อนศร
หนึ่งแปดห้าหนึ่ง
อ่าหนึ่งแปดห้าหนึ่ง
กระจกสะท้อนไม่เห็นอะไรเลย
เราไปทางนู้น ตรงนู้นคือไร่องุ่น ตรงนี้ก็เป็น สวยอะโซนใต้ต้นไม้ร่มรื่นดีจัง ในสวน ฝั่งนู้น เราจอดรถไว้ใต้ต้นไม้ ฝั่งนู้น cellar door เราไปชิมไวน์กัน ตรงนู้นมีถังไม้โอ๊กด้วย คุณย่อ มีคนปั่นจักรยาน มาชิมไวน์ด้วย ไปเชิญเข้าไปชิมไวน์ดูว้าวถังไม้โอ๊กคุณโย ถังบ่มไวน์ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปคุณโย ไปชิมไวน์ก่อนคุณโย
ห้าห้าราคาก็สามสิบใช่ไหม
ชิมไวน์คุณโย
อืม ราคาต่อขวดใช่ใช่ อืม
ไปชิมตัวไหนคุณโย
ไวน์ขาว
หมดเลย
ตัวนี้ อืมตัวนี้หอม อันนี้
โอเคอยู่ชิราสใช้ได้เลย
ดูสีดูว่าอะไรกิน
อันนี้ใส่ดีกว่าอันนี้มันเหมือนไวน์หลายปีแล้ว ไวน์มีกลิ่นที่ ชีวิตไวน์
วิท ถ้าตัวเนี้ย ว่าตัวนี้
ตัวนี้เหมือนปอร์ตไวน์ หวานเจี๊ยบ ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้อร่อย
ตัวนี้ตัวนี้
เราจะไปชมห้องบ่มไวน์ใต้ดินกันอ่าไกด์น้องมีพาไป ล็อกประตูด้วยเหรออ่ะคุณโยตามไป ไปพี่มีไปเลย ลงไปห้องใต้ดิน เป็นไง โอ้ว้าวว้าวว้าวเลยล่ะ อันหนึ่งสองสามพี่มีถ่ายรูปให้ หนึ่งสองสาม เมาไหม
แค่ไม่เหมือนเดิม
เซเว่นฮิลได้กี่ขวดคุณโย ชิมไวน์ตั้งหลายแก้วแล้วหิ้วกลับหนึ่ง ขวดเอากลับเมืองไทยไม่ได้ต้องกินให้หมดคืนนี้แก๊งนี้แก๊งจักรยานที่เราเห็นชิมไวน์ปั่นจักรยานมาชิมไวน์แล้วเขาก็ชิมเสร็จแล้วเขาก็กลับแล้วแต่เราก็จะถ่ายรูปกันต่อ ไปกลับบ้านกลับบ้านเอ้ยไม่ใช่จะตกปูต่อแล้วไปตกปูกันเดี๋ยวไปกินกับปู
ได้ไวน์
ไปกันแล้ว เมาห้ามปั่น <laughs> bye bye เราชิมเราชิมไวน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไป Pink Lake ต่อ ทะเลสาบสีชมพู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 อีกสี่สิบห้านาที เราจะถึง Pink Lake วิวที่แสนแห้งแล้งเป็น เรือ
สีทอง
สีทองเหรอเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งของที่เมืองแอดิเลดดีกว่า
ใช่ ซ้าย ซ้ายทองไง
ทุ่งสีทองใช่
ซ้ายมือสิ โอ้ยเจอแล้วแกะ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 
โอ้ มีแกะด้วยเหรอ โอ้ย เราเจอแกะแล้วแกะที่ออสเตรเลีย
ไม่เคยเห็นมันนั่งพักเลยนี่นี่นี่แกะตัวนี้นอนนะ เคยเห็นมันกินเลยแกะ แกะนอนเนาะ ไทยนะ ข้างหน้าแล้วมั้ง
ทางสวย
ลูกข้างหน้าทะเลไหมอ่ะ ไม่ใช่ทะเลทราย
อีกสิบนาทีถึง Pink Lake ทะเลสาบสีชมพู เรามาถึงกันแล้ว ทะเลสาบสีชมพู ไหนชมพูแบบไหนวะ ทะเลสาบสีชมพู เฮ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ มีเหมือนพญานาคใช่ไหม เออ มีพญานาคด้วย คุณย่อนู่นน่ะ มันมีพญานาคใช่ไหมเขาบอกว่าพญานาค เฮ้ย ใช่ป่ะไม่รู้แต่เหมือน ทะเลสาบสีชมพูแล้วทำไมมีแต่ ลมแรงแรงยอลมแรงใช่ไหม อ๋อ มันคือเกลือใช่ไหม เกลือสีชมพูนะ เป็นเกลือนี่นะ ชิมแล้วมีรสเค็ม คุณโยเค็มปิดปี เกลือจริงๆ นี่เราเดินอยู่บนเกลือนะเนี่ย เกลือสีชมพูนี่เองที่ทำให้เป็นทะเลสาบ มันเป็นเกลือ ชิมหน่อยสิเนี่ยเกลือ เราเดินมาเข้ามาใกล้ๆแล้ว มันไม่ใช่พญานาค มันน่าจะเป็นปลาไหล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  วันนี้อยู่ข้างใต้นี้ซึ่งเป็นเกลือเค็มๆเลยนะคุณโย หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่า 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 หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่ามันเป็นเกลือนะยอสุดลูกหูลูกตาเกลือสีชมพูเค็ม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  เกลือจริงๆเกลือสีชมพูที่เค็มเค็มเค็มที่เราใส่สเต็กกินกันนี่แหละ สองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มีอะไรเจออะไร เจออะไรเจออะไร อารมณ์เหมือนนาเกลือบ้านเราอ่ะตอนนี้น้ำมันแห้ง มันก็เป็นเกลืออ๋อมันมีน้ำน้ำสีชมพูไหนชิมดูดิเค็มไหม <laughs> เค็มไหม <laughs> เค็มปีโยนาเกลือบ้านเรานี่เองแหละ <laughs> ไปสมุทรสาครสมุทรสงครามอ่ะอารมณ์เดียวกันเลยแต่เกลือที่นี่เป็นสีชมพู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  มีอะไรลูก
บ่อน้ำบาดาลข้างใต้ที่ดูดทีมบูล็อก ที่หายลงไปอ่ะแต่ว่าก็ไม่มี
อ๋อ
แล้วก็ไม่เคยมีใครพบเห็นอีกเลย
แล้วก็นี่นี่เขาเรียกหลุมอะไรหลุมปลาไหลเหรอหลุมปลาไหลเมื่อกี้นะตัวใหญ่ๆโอ้ดูรถสิบล้อเขาที่นี่
อะไร
รถพ่วงพ่วงสามเลยโอ้รถไฟยาวจริงๆ รถไฟจากทะเลสาบสีชมพูเราไปทะเลเพื่อไปตกปู วายก็ได้แล้วจะเอาปูมากับเป็นเหมือนปูม้าบ้านเราแต่เขาจะเป็นสีน้ำเงิน เดินทางต่อไปอีกเกือบหนึ่งชั่วโมง วิวสวย จี พี เอส ก็บอกให้มาทางลัดเออลัด แต่ถนนไม่ดี ข้างหน้านู้นสุดลูกหูลูกตา
มันก็ออกมาตรงนี้ไง
ไม่มีบ้านคนเลยมีแต่ความแห้งแล้ง
ออกอยู่ตรงซอยนี้
ใช่ เหลืออีกเก้านาทีเราจะถึงทะเลจุดที่เราจะไปตกปู คลื่นแรง ลมแรงคลื่นแรง ลมแรงมาก เราจะไปตกปู ลมแรงมาก ลมแรงมากบวกบวกบวก โอ้ตรงนี้สวยดีอ่ะ บ้านอยู่ข้างบนตรงนี้เป็นหน้าผาเลย โอ้ อ่า อาหารปิ้งด้วย พัดจะปิวอยู่แล้ว จะปิวอยู่ ถ่ายอะไรลูกอ๋อถ่ายหนู เยอะ หัวปลาหัวปลาใส่ตะแกรงก่อน แล้ว แล้วจะจะมีเพื่อนตายเอาลงมาเอาลงมา
เอามา
ตัวนี้เยอะใช่ไหม
อ่ะ
ตัวนี้เยอะใช่ไหมตก
มัด
แต่ตรงกลางแป๊บนึงขยับ
มัดเก็บ
ไว้ตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวหย่อนลงไป
เอาโยนลงไปเลยเอาโยนไป อ่ะ <laughs> นี่ได้ยังได้ยัง ไหนไหนไหน
ได้อยู่ไซส์นี้ได้อยู่
มันหนีบมือนะ
มันหนีบแล้วแน่นเลย
ไหนเดี๋ยวดิ มันหนีบมือ
นี่ ไซส์นี้ได้อยู่
ได้ปะเนี่ย
ไซส์นี้ได้อยู่ ได้แล้วหนึ่งตัว้
เย
เย้
เอาปากสำเร็จ
ได้แล้วมีวายแล้วมีปูหนึ่งตัวแล้วโอเคตัวแรกตัวแรกเดี๋ยวได้ตัวที่สองโอเคไป
ไหนได้อีกแล้วเหรอ ได้แล้วเดี๋ยวดูดิ
นู่น เก็บแล้ว ไซส์
นะ
ไซส์นี้กินไม่ได้ต้องปล่อย
แกปล่อยไป ไปแล้วบ๊ายบาย โอเคครั้งนี้ได้สองตัวใหญ่เลย เยอะเลย
บ้านนี้บ้านนี้ได้เยอะ
บ้านนี้ได้เยอะแล้วอีกแล้ว โอเคใส่ได้โอเคผ่าน
อันนี้ควายปู ปูนึ่งอยู่ควายปู
เติมน้ำมันก็จะไม่ได้นี่เหลือกี่นาทีแล้วลูก
คุณโยปูอยู่ไหน ว้าวน่าจะสุกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากุ้งมาตรงนี้ลูก
เมนเมนูอะไรกันเนี่ยเมนูอะไรกัน คุณโยเมนูอะไร
ก็มามันก็มาไม่ใหญ่นี่ลูก คาโบเนล่าค่ะ
คาโบเนร่า ว้าวหน้าตาน่ากินน่ะ อืม มีคนลุ้น มีคนลุ้น อร่อยแน่นอน